มันไม่ได้อัดไอชิบหาย เอาใหม่ดิ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมเฮียสู่รายการเกม Devil May Cry 5 part ที่ 2 กันนะครับผม มา ดู intro กันก่อน
เพชฌฆาตอสูรสถาน
นะอย่างเท่ เริ่มกันเลยดีกว่า เวอร์ชันที่ 2 ควายฟอส ทำการอ่านใหม่สักนิดนึงนะครับผม เมื่อกี้กดอ่านแล้วเหมือนมันไม่ขึ้นมาให้ต้องขออภัยโดย 15 มิถุนายนตอนตี 5:32 นาที โอเค
That's it.
นั่นแหละครับคุณผู้ชม
No more wheels from here.
รถมาได้แค่นี้แหละ โอเคเจ๊ งั้นเดี๋ยวผมเดินไปต่อเองก็ได้
Yo, yo, yo.
โอ้โยโยโย
Check it out.
เดี๋ยวดูนี่ก่อน อะไรกันเจ๊
And this is?
นี่คือจากบริษัท
From Morrison. I think it's his manifesto.
ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อความจากเขานะ โอเค อัดใหม่ที มันเป็นเวลา 30 กว่าปีแล้ว ที่ฉันไม่ได้เขียนอะไรอย่างนี้ที่เรียกว่าจดหมาย เครื่องพิมพ์ดีดฉันก็ไม่มี นายช่วยทนอ่านลายมือกากาของฉันไปก่อนแล้วกันนะ พอดีได้ยินนายจะกลับไปที่เมืองเรดเกฟก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าจะช่วยอะไรนายได้บ้าง ฉันไม่ได้มีพลังเหลือล้นเหมือนนายหรอกหรือเก่งกล้าอะไร แต่ด้วยธุรกิจของฉันก็น่าจะพอช่วยแนะนำอะไรได้สักเล็กน้อย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นประโยชน์กับนายหรือเปล่า แต่เฮ้ยดีกว่าไม่มีอะไรเลย จริงใช่ไหมล่ะ เมื่อตอนที่ฉันได้เจอกับดันเต้เป็นครั้งแรก ฉันไม่รู้จักชื่อนี้หรอก เขาใช้ชื่อว่าโทนี่เรดเกฟน่าสนใจใช่ไหมล่ะ โทนี่เรดเกฟเมืองเรดเกฟมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า หรือมีอะไรมากกว่านั้น ฉันก็ยืนยันอะไรไม่ได้เหมือนกัน แต่ในเมื่อนายกำลังไปที่นั่นนายจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับตัวเอง ฉันเลยจะตัดสินใจเล่าทุกอย่างที่ฉันรู้เกี่ยวกับดันเต้ ไม่ใช่ทุกวันที่ฉันจะเปิดเผยอะไรแบบนี้นะเจ้าหนู ต้องขอบใจฉันด้วยล่ะ น่าจะขอบใจฉันมากๆซะด้วยล่ะโอเคจดมาจากบริษัทยิ่งแค่ภารกิจเยอะยิ่งได้ข้อมูล ที่จะสามารถเช็คข้อมูลดูได้เยอะจดหมายของบริษัทก็เหมือนกัน เช็คดูข้อมูลจากหน้าเมนูหลักเรื่องหัวข้อแกลเลอรี่และเข้าห้องสมุดนั่นเองนะครับ จัดไป นี่ทำงานต่อได้ยัง
I'm waiting on you.
ก็รอนายอยู่นี่ไง
I'm cooking.
ครัวเปิดแล้ว
Any special orders?
อยากจะสั่งอะไรไหม สั่งครับสั่ง โอ้ย โอเค ผมก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ก็เซ็งเลยต้องมาอัดใหม่ ไม่ได้ดูตอนที่นิโคหยิบแขนเลยอย่างเซ็กซี่ เสียใจด้วยนะครับผมคุณผู้ชม <laughs> มันหลุดเองอะไม่รู้อะ โอเคมาลุยต่อ ทำอะไรอยู่เงาเหรอรีบไปได้แล้ว ต้องมาให้เจอวิวที่สุด วีเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เละไปหมด เละไปหมด มันสามารถยิงได้ โอเค นัดเดียวจอด จัดไป let's go เฮ้ย อย่า เสย กระแทก จบ easy มี speed แล้วโอเคขึ้นเยอะเลย โอ้ snap ไม่ยาวพอ โอเค ไป ลุย let's go boy โอ้ต้นไม้ควายฟอสป่ะเนี่ย เฮ้ยปีศาจอยู่3ตัวมุมซ้ายล่าง หืม เอ๊ ไอ้ยะ Holy fuck man Holy shit เหนือสิ่งอื่นใดความต่อเนื่องความหลากหลายจากคอมโบสไตลิสต์เองให้ง่ายสั้นๆได้ใจความ ทำสไตล์ให้เยอะที่สุด สับสับสับนี่เอาไม่ถึงว่ะโอ้แขนสั้นไป เดี๋ยวต้องอัพเอาออฟมา ออฟมาไปอัพเกรดหน่อยออฟมาไปอัพเกรดหน่อย Come on โอ้โหยิงเละอ่ะ เฮ้ยถึงมานี่ก่อน หลบหลบหลบ โอเค วิลื่นว่ะ เอาไปยังมาลีขวางทาง เพลงอย่างมัน เล่นเล่น Burn Station is the bigger แป้ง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 ผมไม่ได้เวซิเกอร์ สับสับสับอยู่ไหนวะ เอาไม่ถึง เอาไปกินซะ เสยเรียบร้อยตายค่ะที่ป้า yeah โอ้ easy อ้าว <laughs> บินลอยเฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวหลบ ผมมาแล้ว ตัวนี้นี่ว่ะ เก็บผลึกสีแดงมา เอามาเอามาพี่เอามา สับสับสับ ไปไหนเล่ามาคุยก่อน เรียบร้อย
Play with you. That was bloody amazing.
ทันสักหน่อย อูเสย เอาไปไหนพี่โอ้โหเอสอีกแล้ววะเอสได้ง่ายมากเลย เฮ้ยหลบก่อนเรียบร้อยเฮ้ยเลดไอ้ go off go off แม็กแอคสิเอาไม่ช่างมัน โอเค ไปฟื้นคืนชีพนั่นเองนะ จัดไป let's go โอ้ red off drop โอเค เฮ้ยอะ เฮ้ย
What are demons doing in
ทำไมพวกปีศาจถึงมาลงอยู่ที่เมืองแบบนี้นะ
like this? To this place?
ที่นี่มีอะไรบางอย่างหรือเปล่า มีประเด็นว่ะ Holy shit man มาแล้ว อย่างง่ายดายอย่าเอา มันติดค้าง มีออฟว่ามีออฟว่า เอาออฟมาให้หมดเลย เป็น monkey business ยิงก่อนยิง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  ยิงยิงยิง ยิงยิง นับหนึ่ง
It easy for me, huh?
จะไม่ผ่านไปง่ายๆเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเค cutscene อะไรเอ่ย อุ้ยรถผ่าครึ่งเนโรแขนเป็นกล้วยว่ะ โคตรแปลกใหม่ อะไรอีกครับเนี่ย ปีศาจจากภาค3นี่ว่ะเหมือนภาค3เลย จอมผ่าทับหน้า เฮลใครนะเฮลใครหน้าไม่ใช่เฮลใครนะเฮ้ เอ้ยเอาโดนชิปหายละโหยกาจะ no damage สักหน่อยไม่ทันระวัง มาเนี่ย เย่ ลองใช้หน่อยเนี่ยเป็นไงวะ
Come on.
อือหือ เยอะไปละ นี่ สับ เสยไป
Do you make
ยิงยิงยิง อึ๊บโดนหลบ เสย สับสับ เสยไปอีกที ก็เรียกว่าปัดกวาดปัดกวาด อ้าวฟันเอ้ยฟันตรงๆไม่เป็นไรวะ นี่ไงผลักไปเลยง่ายๆสั้นๆ <laughs> ฉากยิ้มกระชากใจเลยนะเมื่อกี้โอเคเมื่อกี้เกิดกดปุ่มโดนสตาร์ท กำโทษ มันมี orb อยู่มี orb ซ่อน ขอ orb หน่อยครับเอ้ยล่วง ขอ orb หน่อยขอ orb หน่อย ถึงสิแค่นั้นแหละ โอเคเรียบร้อยได้มาแล้ว เอ้ยไม่พุ่งแล้วเนโร่โถยเวรกรรมเอาใหม่ ขอเสียเวลาแป๊บหนึ่งนะขอเอา orb แป๊บหนึ่งนะครับผมคุณผู้ชม โอเคมา ฮึบ เรียบร้อย นะ ใครเล่นก็ไปทำกันได้นะไปดูกันได้ไปเอาออฟกัน yes ทางนี้ โอเวอร์เจอร์อีกแล้วอ่ะ โอเคไปลุย ไม่มีตัวอะไรนะ กินออฟออกมา โอเค โอ้ย ได้ยินเสียงไอ้นกป่าวะ
Huh.
ฮะ
Looks like I'm gonna make it there before you do, V.
สงสัย ต้องรีบ ก่อนนายเหมาหมดนะเนี่ยวี เจอวีหลังบวกไฟปีศาจอยู่ จัดไป เอ้ย ล่วงเฉย โอ้ come on ไปต่อดีกว่า อะไรวะเนี่ย what the fuck
Trying to stop me?
พยายามจุดชั้นจังเลยนะ
Oh, whatever shall I do?
ทำไงดีล่ะทีเนี้ย ต้องใช้เจ้านี่ซะหน่อย
Yeah, I can make this work.
ตัวอะไร ตัวอ่อนปรสิต ไข่ที่ฟักออกมาจากเจ้าปรสิต นิฮอกมาทำหน้าที่กินส่วนที่อ่อนแอของไข่ฟอนและทำลายโครงสร้างจากภายใน โอเคมาทำลายกันหน่อยสิ โอ้โห ใส่เข้าไป บางคนแยะนะ แต่ส่วนตัวผมเฉยๆว่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ตูมตามนะครับ เดี๋ยวไปลุยต่อ
Just hacked my
แค่นี้ผ่านไปได้แล้ว
He doesn't seem like a demon.
วีดูไม่เหมือนเป็นปีศาจเลยนะ ขึ้นไว้ข้างบนหน่อย
Wait,
เดี๋ยวนะ
which way did I come from again?
เมื่อกี้ผ่านมาทางไหนอ้าวลืมทางง่ายจังวะเนโร กด LS ค้างถ้าคุณหลงทาง มันจะนำทางนั่นเองง่ายๆสั้นๆไปนู่นโอเคจัดไปไปรุ่น สอนระบบเล็กน้อยแล้วก็เจอปีศาจคอมไฟ ซับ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 ยิงยิงยิง เสยซับ ซับเสยโอเคตายเรียบร้อย easy อ้าว เจอกับดักว่ะ งานงอก เอ้ยใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ เอ๊ะ อย่ามาขวางทางGreat Red อ้าวอ๋อไม่ได้ซื้อท่าโถกดท่าไม่ติดก็งงอยู่ ไม่ได้ซื้อท่านั้นมา ใช้ท่านี้แทนไปก่อน เรียบร้อยตายเย่ ยิงทิ้งซะสักหนึ่งนัด น่ะควงปืนอย่างหล่อๆแล้วก็ไปต่อ <laughs> ไม่ได้เข้าไม่ได้ต่อเนื่องกันแต่มันเข้าดิ โอเค กินออฟมา จัดไปครับ แล้วก็เอานี้มา นิกฮอก โอเคปรสิต อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย เข้ามาดิครับ ก็มาดิครับ อยู่ไหนวะมาดิมา ทับซับไปก่อน เสย โอเวอร์จูน โอเวอร์จูนมาเนี่ย ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน โอจูนปิดฉาก แม่ชิง yes ข้างล่างฟันได้วะ โอ้
That was the floor's fault, not mine.
พื้นร่วงเพราะ แต่มันเพราะพื้นร่วงไม่ใช่เกี่ยวกับฉันนะ โอเคได้จุดที่2มา ไปกันต่อ
Right now.
เนโรกวนนะ
This again?
อีกแล้วเหรอเนี่ย จัดไปต่อครับ โอ้แย่เข้าไป ข้ามเลยดีกว่าเสียเวลาวะ <laughs> เครียดดู ไปลุย เฮ้ยอ้าวชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย What the fuck อ๋อต้นไม้มันงอก ตกใจมด ทีวีโอ้จอแบน ก็จอแบนอยู่นะก็ใช้ได้เยอะ โอเคอะไรสัญลักษณ์อะไร What the hell ภารกิจลับอ๋อ Secret Mission ในขณะที่คุณกำลังเล่นภารกิจต่างๆคุณอาจจะเจอกับสัญลักษณ์แปลกๆที่กระจายอยู่ตามฉากเช่นกำแพงเพดานหรือบนพื้น เหยียบบนจุดที่เรืองแสงที่พื้นปรับมุมกล้องให้สัญลักษณ์เข้ากับรูปพอดีเมื่อทำเสร็จคุณจะได้เข้าสู่ภารกิจลับได้โอเค ภารกิจลับจะประกอบด้วยความท้าทายต่างๆที่คุณจะได้รับรางวัลเมื่อคุณทำมันสำเร็จหลังจากนั้นคุณจะพบภารกิจลับแล้วคุณสามารถเข้าถึงผ่านทางเมนูหลักสามารถกลับมาเล่นซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้โอเค หมายถึงว่าเรายังไม่เล่นตอนนี้ก็ได้แค่มาตอนนี้ก่อน ขอเล่นสักนิดหน่อยแล้วกันมา เซิร์ฟให้คุณผู้ชมเขาดูกัน จัดไปวัยรุ่น โอเคมา โหลด นาทีหนึ่งจับปีศาจให้หมด เหมือนภาคกันก่อนภาค3ภาค4ก็มี แรกๆก็มาอย่างนี้ก่อนง่ายๆหลังๆมันก็ยากชิบไก่เลย บางอย่างมันก็ยากเกิน <laughs> เอามากินซะเย้ เอาออฟฟาร์มออฟกันหน่อย เฮ้ยมานี่เลยตัวเขียวอย่าฮิวเพื่อนไม่ต้องฮิว ไม่ต้องฮิวครับพี่ ไม่ต้องฮิวครับพี่สแลกหน่อยโอเคจัดไป get rest เนโรจับไม่ได้รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ แต่ช่างมันแปลกใหม่ก็โอเค สับ SS Triple S เสยก่อน เรียบร้อย เย้ได้บูออฟมา1เม็ด เป็น3เม็ด โอเค นี่จบอย่างสวยๆเย้ ใส่ฮูดด้วยอย่างเท่ จัดไป เดี๋ยวอีกเม็ดหนึ่งน่าจะได้ครบแล้วนะ จากสองน่าจะใช่ เมื่อกี้เห็นออฟอยู่ข้างบนแวบๆอันนะ ไม่ได้แอมหรอก <laughs> จะ40,000แล้วยังว่า แต่ภาคนี้น่าจะเก็บออฟง่ายอยู่อะจะได้อัพ skill โอเค ใช้แขนหน่อยดิมานี่มานี่มานี่ โอ้ยแม่งฟันแขนขาดเวน ยิงทิ้ง นั่นนั่นตายซะ บังอาจมาก พุ่งไปสิเอาไม่พุ่งอะ <laughs> โอ้ยเจ็บอีกแล้ว เจ็บอีกแล้ว เอ้ยอย่าหลบก่อน ตับตับ กระจายกระจาย ใช้ท่ากันหน่อยเด้ เดี๋ยวใช้บนอากาศก็เจ๋งดีว่ะ อ๋ออันนี้โรเบิร์ตคอนเสิร์ต นี่ อย่างเท่ๆพอกัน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  ขอเก็บออฟก่อนเดี๋ยวออฟหาย <laughs> ไปลุยต่อ โอ้ ต้นไม้ต้นเบลอเลยวะ
I'm getting really sick of this.
ฉันชักเริ่มรำคาญต้นไม้โง่นี้แล้วนะ
Right now.
เอ้ยอะ เอาออฟอีกแล้วเอามา 30,000 ว่ะจะ40,000ละ พัน object ได้ด้วยเจ๋งดิ อ่ะ วิ่งแล้วถือดาบก็เท่ดีนะ จะว่าไป มาพี่ มาครับพี่มาขอ orb หน่อย มานี่เอาไม่ถึงว่ะกำ <laughs> หงุดหงิดเนี่ยลากไม่ถึงมันหงุดหงิดเข้าใจไหมเข้าใจไหม
I'll play with you.
ฉันสักนิดน้อย มานี่ โอเคเอา ต้องเสยแล้วก็ปัดกวาดเราปัดกวาดไม่ทันว่ะ ปัดกวาดโอ้โหเกือบตาย เรียบร้อยคาที่ครับ บิดดาบก่อนแล้ววิ่งไปบิดดาบไปได้ด้วยปะ
Oh man, getting sick of
เจ๋งดิ ไม่เอาหน้าชักเริ่มน่ารำคาญแล้วนะ ไม่ต้องเข้ามาพี่เอาตายเลยเหรอทีเดียวตายเลยโคตรแรง <laughs> เอามา อีกรอบ ใช้อีกรอบ3 ต้นแล้วมั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไฟฟอนเนี่ยเยอะเหลือเกิน โอเคเอาเยบิล่ามา
Oh no.
โอ้เจอพอดีบ่เฮ้ย ได้พลังมา1ชีวิตนะครับผมเย่ได้ครบก็ได้พันหนึ่งสีน้ำเงินมาโอเคเยี่ยมของขวัญ เป็นคนรีบไปเฮ้ย โอ้ยไม่ถึงว่ะ จงใจไม่ถึงเองนั่นแหละ <laughs> ได้สู้กับมอนหน่อย เฮ้ย มอนโตใหม่วะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เกือบโดน <laughs> ชิวเฉียดคามนิดนึง คางตูดไปหน่อยโทษ เอามันทิดบ้าข้างเยวเฮนเนล่านะครับเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่มาถึงก็ฟันเลยเหรอ มาถึงก็ฟันเลยเหรอ มาถึงก็ฟันเลยเหรอครับ ซึบซึบซับซับเฮ้ยข้างหลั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 งโอ้ยชิบไก่แล้วโดนเลยวะ โหดเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย วันนี้สับสับสับเสยไป สับเสยสับสับเสยสับเสยสับเย่สับเสยสับเสยสับเสย สับเสยสับเสย ตายเป็นหนึ่งตายไปสองนี่ไม่ได้ตายเป็นหนึ่งมาโทษพูดผิดหมดละกู โอเคไป แถวตัวอ่อนกันลุย หนานี้จะมีบอสป่าวะ ไม่น่ามีหรือว่ามี โอเคไป เร็วพี่เปิดประตูแล้วรออยู่ พิธีเยอะเหลือเกิน
Not gonna lie,
ไม่จะพูดเลยแต่ขา
this new armor's pretty sweet.
ใหม่นี้ไม่โคตรเจ๋งเลยอะ ใช้คำว่าโคตรเจ๋งเลยชอบแขนใหม่แล้ว เฮ้ยมีโทรศัพท์ บางอันยังเชื่อมต่อสายอยู่ ยังเชื่อมต่อสายได้อยู่ ลองไปเช็คดู ไปรับสายกันใครโทรมาวะโทรแล้วไงเนี่ยเมืองล่มสลายมาแล้ว ดูเหมือนโทรศัพท์ยังไม่เจ๊งกว่าจะรับแล้วเจ้าบื้อกดการโทร3 ครั้งไปไหนแล้วซะล่ะ
Tell you what, you call me from now on and I'll hustle on over.
จะบอกอะไร ให้ขอแค่นายโทรมาจะรีบบึ่งไปทันทีเลยอ่ะ อ๋อคล้ายๆเหมือนการซื้อของอะไรอย่างงี้ป่าวะเรียกนิโคมา โอ้โหมึงขับมายังไงเนี่ยนิโคบอกว่ารถไปไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ โอเค ยางก็ยังมีชื่อว่า Devil May Cry <laughs> สุดยอด เอาออฟเลยดีกว่าคุณสามารถโทรหารถของนิโคเพื่อใช้ Red Orb ซื้อ skill item โอเค ก็เหมือนกับภาค 4 เป็นแทนนาฬิกาทรายแต่นี่ใช้นิโคแทนเอากด X สิ
There's no such thing as too prepared.
It's not this thing to super pair ซื้ออะไรดีว่า White Snap เดี๋ยวซื้ออยากซื้อ Enemy Step อะ UUEX อะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อะไรดีว่า เอาเดี๋ยวเอานี้ด้วยกัน 8,000 น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็นี่ยังไม่เอา Highway เหรอ Highway หน่อยก็ได้มะ 20,000 เหลือ 11,000 เว้นมา จะได้ตีแรงๆหน่อย พอแล้วพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหมด โอเค ไปลุยกันต่อ Let's go Let's go boy ข้างบน เอ๊ะ ปีศาจปะวะน่าใช่ เอ้ย เอาเก็บออฟหมดยังเดี๋ยวก็ดูกัน โอเค เก็บหมดละ <laughs> มีวนกลับมาเล็กน้อย โอ้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่าเอ้ย รถ ชิปไก่ โอ้ปีชิตแมน ฟัก ก็ไม่เป็นไรนะครับ มึงรอดไม่ได้ยังไงเนี่ย
Somebody call a doctor?
<laughs> มีใครต้องตามหมอหรือเปล่า เจ้ามนุษย์ ไม่คิดเลยว่าจะยังมีคนรอดชีวิตอยู่อีกนะเนี่ยโอ้ทั้งโลกตายห่าหมดแล้ว อีกแล้วตามเคย
Sorry to disappoint you.
โทษทีนะไม่ผิดหวังนะเจ้าบึก
Hey,
เฮ้ย ว่าแต่แกเห็น
you happen to see a guy around here?
ผู้ชายแถวนี้บ้างปะ โตมาเนี้ย
About this big, uses a cane?
ถือไม้เท้า
I was supposed to meet him.
พอดีนัดกันไว้อะ
Did you snack on him?
หรือว่าแกกินเขาไปแล้ววะ <laughs> เลือดมนุษย์คือเครื่องสังเวยมีค่า การกินพวกเจ้าไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้นนั่นแหละ เอาพูดเร็วไปโทษกรรมข้าจะใช้เลือดทุกหยดเพื่อปกครองโลกปีศาจในฐานะ ราชาปีศาจว้าอย่ามาเกี่ยวกาด <laughs> ราชาปีศาจ
King? You?
มึงเนี่ยนะ
I don't know.
จะบอกอะไรให้ นะคือแกก็
I mean, you're a big guy and all, but you seem more like a knuckle-scrapping fart in the wind than anything else.
ตัวใหญ่ดี แต่ก็ดูเหมือนว่า เหมือน ลิงแขนยาวขี้โม้ไปเรื่อยอะไรพวกนี้มากกว่า
No offense.
ไม่ได้ว่านั้นนี่เรื่องจริงตรงๆเลย <laughs> แต่มนุษย์ชั้นต่ำ แกรู้ไหมว่าข้าคือใครเอาไม่รู้เลยกูจะไม่รู้ไหมเนี่ยข้าจะแสดงให้เห็นถึงความโกรธความเกรี้ยวกราดของกอเลียสผู้ยิ่งใหญ่ โอ้ลีชิต เฮ้ยไม่โดนหัวเลยนะอิด อะ โอ้ นึกถึงในตัว Tekken ภาค 5 เลยที่ป่าเป็นท้องเงี้ย โยงไป Tekken เฉย DMC 5 โยงไป Tekken 5 เฉยเลย เข้ากันด้วยนะ อีหยังวะ Holy shit มึงยิงปืนใหญ่ได้โอ้โคตรเจ๋งเลยเอ้ยเพิ่งไปปาร์ตี้มาเหรอ <laughs> อสูรยักษ์เพลิงพิโรธโกเลียส อ๋อวะเอ๊ะ แกจะต้องเสียใจ แน่นอนใช่จะใช่เสียใจที่ต้องฆ่าคนอย่างแกเอ้ยปีศาจอย่างแกนี่แหละไม่ใช่คนแล้วตัวใหญ่ขนาดเนี้ย แต่มันพูดดีแกเท่านั้นแหละที่ต้องตายเอ้ยหลบก่อนพี่ใจเย็นครับ เอ้ยยะหลบอีกแล้วหลบได้อีกแล้วอ่ะ หลบได้อีกแล้วอ่ะตีให้โดนเด โอ้ยเอเหรอโคตรเร็วโอ้เชดแมน ชาร์จหน่อยดีกว่าวะ เออ ฮ่าเจ้าตัวสั่นต่อพลังของข้าไม่เว้ย นี่คือลุงของแกตามสบายเลยเจ้าบึก ฉันจะกระบี้ กระดูกแกให้เละ สับเอ้ยมันทุบอีกแล้วว่ะ มันทุบก็ทุบไม่โดนว่ะตัวมึงใหญ่เกินเข้าใจไหมบึก ไอ้ยะ โอ้ ชิวๆว่ะเฮ้ย <laughs> สับ เห็นกันหน่อย นี่ดีโหลอย่างหล่อๆเฮ้ยมันดูดมันดูดมันดูดกูหนีก่อนละไม่อยู่แล้วกลัว เพ่นแป๊บ เร่งดาก่อนเร่งเครื่องก่อน น่ะ เนี่ยมีพวง อย่างหล่อๆอะไรล่ะครับพี่ มาแล้วเหรอครับ วันนี้ก็อะไร โอเค อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งเอ้าเชี่ยแขนขาด โอ้ฟัก โอ้แขนหมดแล้ว ตุ่มหูยแรงอยู่นะ หมูเวลาถึงทำขนาดนี้ได้ก็แค่ปีศาจธรรมดาเหมือนกัน มาจบเรื่องนี้ก็ดีกว่า ไอ้สวะเอ้ย โอ้หลบก่อนพี่เอใจเย็นครับ พูดโคตรกวนตีนเลย พูดโคตรเยอะยุอ่ะ เนโร มีแขนไม่อยากได้แขนว่ะ แขนไม่น่ามีแล้วน่าจะหมดละเฮ้ยออฟออฟออฟ มาครับพี่ เนี่ย โอเจนครับ โอ้โอ้โอ้โอบาละคังละคังละ คังคังคังแล้วหรอตายซะ ปิดฉาก แขนด้วนเลยกู <laughs> เรียบร้อยอย่างสวยๆข้าจะต้องไม่มาแพ้ในที่แบบนี้ ผลไม้เป็นของข้า ข้าจะต้องปกครองโลกปีศาจไม่ใช่เจ้านั่นใครว่าเจ้านั่น ฮะ โอ้นกใหม่ละ นกอ้อยอ้อย ข้าขอสาปแช่งแห่งโชคชะตาด้วยความเศร้าและความโศก ที่ทำให้ข้านั้นมีความรักแต่กลับกันมิอาจเอื้อม แต่กลับมิอาจเอื้อมเป็นกรนี่หว่าเฮ้ยแปลกรมันดีอยู่นะแปลกรใช้ได้อยู่ โอ้ เสือดำ ชาโดนี่หว่า ตั้งแต่ภาคหนึ่งเลย ที่ใครเล่นมาจะรู้ครับ ทำไม เจ้าถึงได้ แกถึงได้
Little wanderer.
ผู้หลงทางเอ๋ย
I thee home.
จงกลับสู่ภพภูมิเสียเถอะนะ กวีจี <laughs> กวีวี เจ้ากวีวี พูดลำบากนะ
Thought I was gonna have to pick you out of his,
เรียบร้อย นึกว่าจะต้องคอนายออกมาแล้ว หรือฟันเจ้านั่นแล้วอ่ะ
tummy teeth. Pardon my delay.
ขออภัยที่มาช้า
I was
คือฉันมัวแต่ อ่านหนังสือ
catching up on some reading.
อยู่นะ โดนวีลาดบอสไป
Yeah. Looks like a real page turner.
ดูท่าทางสนุกมากเลยสินะ คงเจอบทดีน่าดู เรียบร้อยครับ กำจัดเป็นหนึ่งต้น
So,
แล้ว
you think Dante's still in there?
คิดว่าดัน เต้ยังอยู่ในนั้นปะ
If Urizen defeated him, then
ถ้าอยู่ในเส้นฆ่าเขาจริงๆป่านนี้เขาคงปลิวออก
I expect he's not much more than Qliphoth pollen by now.
มา เหมือนกับเกสรของคายฟอสแล้วละมั้ง
A what?
ว่าไงนะ
Qliphoth.
คายฟอส
It's a tree that grows in the underworld.
มันคือต้นไม้ที่ ขึ้นมาจากโลกปีศาจ
It thrives on human blood, and
มัน เติบโตด้วยเลือดของมนุษย์ที่มัน สูบมาจากมนุษย์
those whose blood it sucks, well, let's just say they don't turn out too well.
เป็นๆ สภาพของ ที่โดนเขาคงจะประมาณนั้นน่ะแหละ
Well, in any case, we need to find out.
ยังไงก็เราต้องรู้ให้ได้
If Dante's alive, we'll save him.
ถ้าดันเต้ ยังอยู่เราต้องไป ช่วยแต่ถ้าไม่ก็ช่างมัน
If not, we don't. Wait.
เดี๋ยวก่อนนะ
First, we
ก่อนอื่นเราต้องไปกำจัดรากไฟฟอส
need to exterminate some
สักก่อนนะ
Qliphoth roots.
โอเคจัดไป ผู้บ่าววี โอชาโด ไอ้นกนี่น่าจะกิฟฟอน
V,
ใช่เลยน่าจะกิฟฟอน วี
what the hell are you?
นายเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย โอ้รีเชตนิโคมาแก้วโอ้
I know I'm late.
ฉันรู้มาช้าแต่เงียบซะ
The roads were all clogged.
ถนนมันตันไปหมดเลยเ ฮ้ย
Hey, you must be V, huh?
นายคงเป็นวีสินะ
Hey, you gonna get that?
เฮ้ยจิบไอ้นั่นมาให้หน่อย
Ding, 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 right by your feet.
นั่นน่ะตรงเท้านายอ่ะ โอเค <laughs> ใช้ปลายเท้าเขี่ยเลยดมด้วยนะ
Woo-wee!
อู้
I'm gonna make something amazing out of this.
ต้องสร้างอะไรเจ๋งๆจากเจ้านี่ซะหน่อยแล้ว เมื่อกี้เธอดมมันเหรอ
Did you just sniff that? Do you have any idea where that's been?
รู้ไหม ว่ามันอยู่ตรงไหนมาก่อนนะเจ๊
Up your butt.
ในก้นงายหรือไง
Focus on the mission.
<laughs> กลับไปทำงานซะแล้ว กลับไปทำงานซะไปเจ๊ไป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 อย่ามานอกเรื่อง <laughs> โอเค อ๋อจบแล้วโอเคผมก็จบกันไปสำหรับ mission ที่2นะครับผมขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ part ที่3